ไปเชียร์ Terran สายอินดี้
Club N V, Cure.
ช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากครับ เคียวครับ อยู่ในส่วนของ Blue Terran นะ ซ้ายบนของแผนที่ แล้วก็ฮีโร่ครับ ความหวังหมู่บ้าน
T K Z Gaming, Hero.
Red Protoss ขวาล่างของแผนที่ หลังจากดูคู่แรกกันไป TY น่าจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ แล้วตามสไตล์ฮีโร่ เปิดเกมมาปุ๊บเอา worker run มาเลยฮะ เออ run มาป่วน เอาดิ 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 เฮ้ย คนดูก็โอเคนะ รู้ เรารู้สึกว่าไม่ได้ดูฟรีครับ เออ เป็นงานซื้อตั๋วเข้าไปดูด้วย แล้ว แล้วเหมือนเงินรางวัลก็จะ input เข้าไปใน prize pool รู้สึกนะ ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วมัน add เพิ่มได้ด้วยการ donate หรืออะไรที่ช่องหลักอะ่ะ พอเป็น พอเป็นเธอกับตอสปุ๊บ ต้นเกมค่อนข้างเหงา รอไปก่อน รอไปก่อน แป๊บนึง รอแป๊บนึง เดี๋ยวฮีโร่ก็เปิดให้ ใจเย็นทุกคน เออ ส่วนเคียวหลังๆเขาเข้มครับ เข้มจริง เขาใช้ meta Terran ได้อย่าง คุ้มค่า เออ เขาเข้ามาเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเลยปะ เคียวอะ ถ้าผมจำไม่ผิด ฮีโร่อะต้องแบบเหมือนตัดเชือกเข้ามา อ่าใช่ ฮีโร่นี่แบบต้องเฮือกสุดท้ายเข้ามาเป็นที่สอง เคียวเข้ามาเป็นที่หนึ่งแบบ สี่ศูนย์ แบบ easy เออ ชนะซีรีส์สองศูนย์สองศูนย์ เท่ากับว่า main event เคียวยังไม่เคยแพ้ใครเลย ส่วนฮีโร่เข้ามาแบบกระเสือกกระสน สองแล้วหนึ่งครับซีรีส์ก็คือชนะแล้วก็แพ้แล้วก็กลับมาชนะ เกมรวมมาสี่สี่ด้วยซ้ำ ไหนขอดู Road to หน่อย แพ้ไนท์แมร์ศูนย์สองเลยครับฮีโร่หนักจัด แล้วก็กลับมาชนะแร็กนาร็อกสองหนึ่งก็ต่อลมหายใจ แล้วก็กลับมาชนะเอาคืนไนท์แมร์ได้สองต่อหนึ่ง ส่วนเส้นทางของเคียวนี่แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบจัดๆ ชนะแอสเทียวสองศูนย์ ชนะโซล่าสองศูนย์ โอ้ แล้วก็จบเลย นั่นแหละ เข้ารอบ เพราะฉะนั้นนี่คือ ของหนักของฮีโร่แน่นอน <laughs> เออ คุณต้องลืมภาพเคียวปีที่แล้วไป นี่มันเคียวปีนี้ เคียวที่อัพ patch แล้ว แต่ฮีโร่มา proxy ครับ ประมาณ แปดนาฬิกาของแผนที่ฮะ แล้วรีเปอร์มาจ้าเอ๋ตัวเอง ฮีโร่บอก สวยแล้วกู สวยแล้วกู อุ้ย ชิบหายแล้ว เขาเจอแล้ว เพราะว่าไป scout แล้วไม่เจออะไรในบ้านเลยครับ แล้วพยายามจะ build Dark Shrine ตรงนี้น่าจะต้อง can หรือเปล่า ต้อง can ไหม ไม่ can ว่ะ ไม่ cancel ด้วย แล้วไปกันตรงนั้นเอา Adept เข้ามาจังหวะนี้ Idle ติด Idle มา แต่ไม่เป็นไร เข้ามาถึงแนว mineral line กระทืบหน่อยไหม กระทืบอยู่ Hellion ไล่ ไล่ โอ้โห ไซโคนก็มาไล่ แล้ว Dark Templar มา เล่นกับ Warp Prism แต่ Warp Prism ยังไม่เสร็จครับ timing มันแบบ อือหือ น่ารักน่าลุ้นจริง เออ land เร็วกว่าเยอะเลยอะ เออ มีไซโคนปุ๊บ คือแบบ ได้หมดอะกับ Protoss อะได้หมดอะได้หมดเลยค่ะ แล้วประเด็นคือไป proxy ด้วยครับ แล้วไป tech แบบ tech tier สอง tier สามอะแบบ ดี ที อย่างเงี้ย ค่อนข้างแพงและน่าเป็นห่วง แล้วมาแล้วมาแล้วสอง Adept เอาไม่อยู่นะ ยังไงหลักๆคือต้องเอาไซโคนออกไปก่อน แงะไซโคแปะ shield bat ทางฝั่งเคียวไม่เล่นด้วยครับ เห็น shield bat ปุ๊บ ย้าย location ทันที เป็น Reaper ครับ เข้ามาตรงนี้ที่ base expand นะ Mineral Line ที่ base expand ที่สองนะ Circle expand มาตรงนี้ก็ไล่ออกไปได้และ ดี ที มาเจอเรเวนเจอเรเวนครับ โอ้โห หนักกว่าสแกนอีก แต่ โอ้โห ดี ที Hero หวดไปหก วันฉับวันคิว วันฉับวันคิว เอาเอาแลกกันแลกกันนายมี Marine ฉันก็มี ดี ที patch ใหม่ Marine มีกระสุนหมด อันนี้ อันนี้แบบเหมือน Total War เออ เหมือน Total War โอ้โหแต่เสียเกตไปแล้ว แล้วก็ขึ้น เนี่ย โอ้โห เล่นแค่เนี้ย ดู ขึ้นลง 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 อ่ะ ขึ้น Medivac อ่ะ ลง อ่ะ ขึ้น Medivac อ่ะ ลง ว่าภาคสามไม่ต้อง ไม่ต้องลงแล้ว ยิงบน Medivac เลย เป็น Black Hawk Down เออ ไหนๆจะมา way นี้แล้ว ก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปครับฮีโร่ ดูจากตัวเลขอ่ะ เหมือนจะดีนะ แต่มันไม่ดีครับ เพราะอย่างยังไงก็จะโดนขุด tech ดี ที ออก นี่ไง นี่ไง พอเราสร้าง ดี ที เพิ่มไม่ได้เพราะโดนขุด pylon ออก โอ้เหงาจัดเลย สุดท้ายมา proxy pylon เอาไว้ครับ น่าจะเปิด Nexus เพิ่มตรงนี้ฮะ แล้วก็เอา ดี ที มาตุ๋ยเพิ่มเติมได้อีกสอง worker เอาเสีย Warp Prism ไปเลยครับ ฝั่งฮีโร่ สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดี ต้องดูว่าเคียวจะยังไงต่อ timing มันมาแล้วเจ็ดนาที แล้วเล่น เล่นกึ่ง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  machine แต่จริงๆก็เป็น bio แหละ เห็นนะ production line มาแล้ว มี armor มี Stimpak มี combat shield meta เรียกว่าโอลิเวล่า legacy หนักที่สุดคือ Protoss ตอน เจ็ด นาที และ Terran supply นำด้วยครับ นี่คือเขาเรียกว่าจุดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดของผู้เล่น Protoss ด้วย มันไม่ควรมาถึงจุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย force field force field แบบล้ำๆได้แค่ยื้อเวลา ไม่ได้ชนะ fight นะ ยื้อเวลาล้วนๆเลย โอ้แต่เขานี่ไง force field แล้วไงวะ แล้วยังไง มันเป็นยังไง อือหือเอา Medivac ขึ้นมา drop ข้างบนเลยครับ worker ก็ต้อง all in เข้ามา ไหนๆก็จะต้องตายแล้ว ไหนๆก็จะต้องตายแล้ว เอามา ดู จ่าย worker ไป ยี่สิบสาม ครับ ไม่เหลืออะไรเลยฮะ ได้ army ไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ army รวมของเคียวเท่านั้นเอง ไม่คุ้มเลยเอาละ ผมว่าต้องเสี่ยงบุกแล้วอะไม่งั้นก็รอมอบ แล้วดูการ spam unit ของ Terran เร็วเหลือเกิน ไม่เหมือนเธอ เธอคนเมื่อกี้ เธอคนนี้เร็วเหลือเกิน นี่มันเธอเดียวกันไหม Widow Mine Widow Mine blink หลบ โอ้โห ยังไงต่อ ยังมีอีกสามเม็ดนะ Widow Mine ตรงนั้น แล้วมี Siege Tank อีก โอ้โห Widow Mine อีก Immortal รับ โอ้ฮีโร่ก็พยายาม blink สู้ครับ all in ไหม ยังยัง warp เติมเป็น Stalker จะโถมใส่สุดได้ไหม อย่างน้อยถ้าแคมป์หน้าบ้านได้รอ tech ของทางฝั่ง Colossus แต่เขามี Medivac ไง เออ เขาสามารถบินข้ามหัว army ของฮีโร่ได้เลย เออ บินหลบไปได้เลย Zerg มี Nydus Worm มีอันนี้ Medivac Network เออเป็นเส้นทางบินของ Medivac สายการบิน Medivac ส่งตรงไหนก็ได้ แล้ว Ghost มาแล้วครับ ตัวปิดเกมฮะของ Terran ครับ เวลา match up กับ Protoss อ่ะ Stimpack มาแล้ว หนี หนีครับ ไม่สู้ตอน Stimpack ครับ อย่าไปฝืน อารมณ์แบบปล่อยให้เขาฉีดยาไปอ่ะฉีด แล้วก็ heal ฉีด แล้วก็ heal แล้วไม่สู้ ได้ objective แล้วก็ออก ตอนนี้ก็ไปวัดกัน เจอกันยาวๆ แต่ดูตัวเลขแล้วปุ๊บแม่น่าจะไม่ยาวนะ ร้อยเจ็ดสิบสี่กับร้อยสิบสี่ครับ สิ่งที่ห่างกันคือ army แบบ สองเท่าเลยฮะ ฮีโร่ก็พยายาม spam army สู้ army value โอ้โห ห่างกันอยู่ครับห้าพันแปดสี่พัน แล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห มาแค่สามอะแต่เหมือนมาทั้งกองทัพ อย่างไวครับ แล้วจังหวะนี้หน้าบ้านก็มาเป็น two way attack ครับ หนักๆกันไปครับฮีโร่ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้ก่อนอู้แล้ว Colossus มาระวังระวัง อี เอ็ม พี โบกมาจังหวะนี้ Death Ball เข้าไป connect ไหมนิดเดียว บางๆบางๆ แล้วเหมือน Disrupt จะหลุดหลุดมาหลุดเรียบร้อยครับ โอ้โห หลุดไมโครนะ ส่วน Death Ball เม็ดที่สองครับ เคียวก็ไขหลบอย่างสวยๆ สุดท้าย G คอครับฮีโร่ไม่ไหวฮะ เธอก็ยังคงเป็นเธอ เออ เธอคนเมื่อกี้กับเธอคนนี้มันคนละคนกัน
D K Z Gaming, Hero.
มาเกมสองครับเคียวแล้วก็ฮีโร่ครับในเขาเรียกว่าคู่ที่สองของกรุ๊ป B รอบแปดคนสุดท้าย GSL นะฮะ เคียวออกนำเกมแรกไปก่อน ฮีโร่เจอจับโป๊ะเออเจอจับ proxy ได้เลยเสียจังหวะไป ไม่งั้น ดี ที นั่นจะเล่นได้เนียนกว่านี้เออนั่นขนาดไม่เนียนนะยังโกยไปซะขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูเกมที่สองครับ รอบนี้ฮีโร่ไม่ proxy แล้วนะ รู้ว่าเจอของจริง <laughs> เห็นหน้าฮีโร่แล้วแบบกูจะเล่นยังไงดีวันนี้ เออ เมื่อเมื่อมันออกแบบมาแบบนี้ เออ ก็ต้องหาทางกันต่อไป ขุดแพทกันต่อไป มี Stargate มาครับ ของ Hero Air Unit ที่จะเลือกใช้กับ Terran หนึ่ง Phoenix สอง Oracle ไม่มีคิดจะ Void Ray เลยเหรอ Void Ray เท่าที่ผมเห็นเลยนะ win rate สูง ที่แบบผ่านตาผม เออ แมตช์ match play ที่ผ่านตาแล้วเป็น Void Ray ภาพมันไม่มีเลยเว้ย Void Ray patch ปัจจุบัน แพง ช้า เออ สุดท้ายก็ Phoenix ข้อดี Phoenix คือเจอไซโคนเจออะไรยกยิงหายหมดเลย อืมเนี่ยเจอเฮลลง Hellion ก็ยกยิงหายหมดเลย Phoenix combo กับ Stalker อะไรเงี้ย ได้ไปสักตัวไหม ได้เป็นหนึ่งมั้ยรู้สึกพอหนึ่งมันจะไม่ขึ้นเขา อ่ะก็ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ดิสคอร์ด นะฮะ ก็เชิญชวน หาเพื่อนเล่น หาปรึกษาคุยพูดคุยกับ ท่านผู้ชำนาญการ ใช้คำนี้ท่านผู้ชำนาญการ อ๋อ แล้วก็ขอร้องครับ <laughs> การนี้อันนี้ผมขอความร่วมมืออย่า อย่าแบบไปแปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปแปะลิงก์ ดิสคอร์ด เราที่ดิสอื่นอะไรเงี้ย มันดูแบบ แปลกๆ นิดนึง ถ้าจะแปะก็ขอเขาก่อนนิดนึง บอกเขา เออ อันนี้เขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรผมมา ผมไปเห็นแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจ ก็เลยมาบอกคนบ้านเรา ว่าใจเย็นๆ ไปเล่นบ้านเขาก็ได้ ไม่ได้ว่าเขามีเล่นกันอยู่ ก็ไปเล่นบ้านเขาได้ครับ เพราะผมก็เล่นบ้านนู้นบ้าง สมัยก่อน ซึ่งเขาจะเป็นรุ่นเก่าๆแล้ว เก่าๆในที่นี้คือเหมือนเห็นกันมานานแล้วอะ นั่นแหละใจเย็น รู้ว่าเจตนาดีเออเราผมใช้คำนี้รู้เจตนาที่ดี อาจจะมี friendly match กันเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ก่อน friendly match ครับเคียวฮะโบกฮีโร่ไปอีกแล้ว อ่า เสีย pylon เสีย gate ครับ เสียฐาน tech ตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็โดนโถมใส่ด้วยไซโคน ไปเวไหนก็ดูจะไม่มีพลังต่อต้านครับ ตอนนี้ ห้า นาที Terran ขยโยก Protoss ซะแบบไม่รู้จะไปเล่น timing ไหนเลยครับ Protoss และนี่คือ จุด <laughs> โอ้กลายเป็นว่าโฟมา all in แบบ อือหือ แล้วก็ยกไซโคน พอยกไซโคนก็เจอไวกิ้งยิงไซโคนฟรีครับฮีโร่ ไหวไหมไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหวยังไง อ่ะ เหลือสอง Cyclone Immortal ตรงนี้สแกนสู้ครับ lock on lock on อู้อู้อู้แล้วซัดไปที่ Immortal อืม นั่นแหละไม่มีอะไร คือแปะได้ก็แต่ขอขอเหมือนไปดูขอ mod ขอเจ้าของเขาก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร จริงๆ ผมก็ประชาสัมพันธ์ให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องเป็นห่วง เออ หาเพื่อนเล่นหาอะไรก็เข้าดิสไปได้เลย ผู้ชำนาญการ ไม่หรอกเขาเขาเล่นกันอยู่ทุกวัน มาบางทีก็กด rank แล้วก็มานั่งดูช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันติว หรือว่าก็จะเป็นวิเคราะห์ replay กัน หรือไม่ก็กดห้องสองสองสี่สี่หรือไม่ก็ free for all ซัดกันอย่างเงี้ยเออเขาเห็นเขาเล่นกันอยู่ประจำนะครับ ก็คิดอะไรไม่ออกก็เวลาหาเพื่อนเล่นก็แอชสตาร์คราฟกายหรือสตาร์คราฟเพจนะพิมพ์ชวนกันได้เลยเออ เขาเรียกว่าใส่ยศเอาไว้ให้แล้วใครยังไม่มียศก็ใจเย็นๆ เดี๋ยว mod เห็นก็ใส่ให้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง แต่จังหวะนี้เคลียร์ Banshee ไปก่อน โอเค แล้วเคลียร์ Banshee ไปอีกครับ แต่กำลังจะโดนแคมป์หน้าบ้านครับ เจ็ดนาที ห้าสิบ วินาทีตรงนี้ แล้ว โอ้โห พลีชีพไป แลกกับข้อมูล แล้วดู เฮ้ย แต่ army ค่อนข้างสูสีกันอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า marine ยังไม่เต็มสูบไง Stimpak ยังไม่มือ <laughs> รอมีก่อน ตอนนี้ ฮีโร่ ฮีโร่ก็ลังเลยดูเล่นได้อยู่ พยายามจะมาลองบุกดูบ้างครับ โอ้โห เข้าลาย siege tank โดนไปสองดอก โดยที่ยังไม่ทันทำอะไรเลย armor หมดแล้ว ยังไม่ทันจะได้ยิงสักแอะ เออ เอ้า ไม่ยิงด้วยเหรอ สวยแล้วครับ ฮีโร่เลือกที่จะปล่อยนะ เหมือน เหมือนมารอกันตรงนี้แล้วเคลียร์ไซอุ้ย เคลียร์ไซโคนเร็วมาก แล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ เปิด อุ้ย พร้อมสู้ฮะ เพราะสอง Colossus มั่นใจว่า damage พอ หรือเปล่า แต่ตรงนี้เจอ break hatch แน่นอน เจอโฟกัส Medivac ครับ กดดัน Medivac ตรงนี้ Marauder ขออีกหนึ่งคลิก หนึ่งคลิกไหม ไม่ไม่ไม่ แล้ว Medivac ต้องหนีไปก่อนนี้กด Stimpack โอ้โห นานๆจะเห็นการกด Stimpack วิ่งหนี แต่สุดท้ายหันมายิง โอ้หันมายิง มันหิว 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 โอเค สาม Colossus damage เริ่มเห็นภาพแล้ว ตรงนี้เปิด Nexus ที่สี่มา ทางฝั่งเคียวมีสาม Command Center และก็ Ghost อยู่ใน production line ครับ ส่วนฮีโร่ก็อัพ tech ยิงไกลให้กับ Colossus ละอ๋อแต่แต่เขาเรียกว่าอะไร ก็ขอบคุณ เออ หวังดี รู้ เรารู้ นี่เหมือนอยากจะชวนเพื่อนๆมาเล่นกัน เออ พี่มาเล่นกันดิสนี้อะไรอย่างงี้ เข้าใจ เข้าใจ แต่เราไม่รู้ไงว่าเขาคิดยังไง นึกออกใช่ไหมฮะ เออ เพราะฉะนั้น safe safe หน่อย <laughs> safe safe นิดนึง เราอะคิดดี เราเข้าใจมาแล้วครับ แล้วเคียวเล่นแบบเมื่อกี้เลยก็คือไปหลายๆ way โอ้ แล้ว Nexus เพิ่งสร้างเสร็จ สี่ร้อย mineral ครับ ละลายหายไปในอากาศ มันช่างรุนแรงเหลือเกิน พี่ชาย โอ้แล้วมาเจอ Widow Mine set เอาไว้หนึ่ง Widow Mine คือ Colossus จะ shield หมดพอดีเป๊ะเลย อ้าวอ้าว Medivac Medivac ยังไง Medivac Medivac อ้าว Medivac ไปแล้วหนึ่งลำ บุกบุกกันหลายทาง บุกกันหลายทางจะขออีกหนึ่ง Nexus มาตรงนี้ ยังไงครับฮีโร่ ฮีโร่รออยู่ยกยิงยกยิง Zealot มาทันไหม damage โอ้โหล้นล้นเลยว่ะ damage ของ เอ็ม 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 ครับ ซัดไปสอง Nexus ตรงนี้ครับ แล้วยังไงล่อเข้า Widow Mine แล้วยังไง Medivac มันยิงไม่ได้ ไม่เป็นไรอย่า patch หน้าปรับให้ Medivac ยิงได้ ลูกรักลูกรัก อาจจะเป็นจังหวะฮีโร่ strike back หรือเปล่า หรือว่าจะ back back to สายล่าง จะเรียกว่าสายล่างได้ไหมเออ ยังไงเอ่ย เคลียร์ Widow Mine ไปก่อน พอ late game แล้วผมละกลัวใจ Protoss เว้ย เพราะเนี่ยมันโดน อี เอ็ม พี เซตแล้ว เนี่ย อี เอ็ม พี เห็นฟ้าฟ้า อี เอ็ม พี รัวๆครับ อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี เออ นะ ฮีโร่บอก อี ดี เอ็ม ป่ะ อี ดี เอ็ม อ่า สาม Colossus สาม Colossus มาตรงนี้ สาม Colossus แล้วไงวะ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ เออ สาม Colossus แล้ว แล้วไง เออ เรียบร้อยครับ แพ้ไฟมาฮีโร่ ละลายหมดเลย army ที่อุตส่าห์สรรสร้างมาตั้งแต่ต้นเกม ยากแล้วครับ ยากแล้วครับ เนี่ย สีหน้าออกแล้ว เก็บ เก็บอาการไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือรอมอบ อยู่ที่ว่าเคียวจะมอบชุด ชุดไหนให้แค่นั้นเอง เนี่ย แค่ แค่เนี้ย <laughs> กี่ Colossus ก็เอาอยู่ มาไม่ต้อง ไม่ต้องมอบ กูให้ <laughs> สองศูนย์ไปเลยครับเคียวฮะ โอ้โห ร้อนแรงจริงๆ เธอคนนี้